สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการยิงรถถัง KV-1 L-11 ครับ อยู่ที่ rank Battle Rating อยู่ที่ สามจุดเจ็ด rank อยู่ที่ rank สองครับ วิธีการยิง มาที่ Protection Analysis ผมจะใช้รถถังของอเมริกานะครับในการวิเคราะห์การยิง ผมจะใช้ที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ กระสุนที่ใช้เป็นกระสุนหลักเป็น เอ็ม หกสิบเอ็ด ช็อต เป็นกระสุน เอส พี ซี บี ซี ครับ จุดอ่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ป้อมปืนขวามือของเรานะครับ ตรงนี้จะยิงโดนเนี่ย Gunner Commander Loader ตรงนี้ก็ได้ แต่หลักผมให้จะเน้นให้ยิงฝั่งขวามือนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าพลปืนไม่ตายเขาก็จะยิงตอบโต้เรากลับมาได้ แล้วก็ตรงเพจกลางตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรนะ เอ็ม สี่ ซึ่งเป็น เอ็ม พี ซี บี ซี เจาะเกราะที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรเจาะเกราะที่มุมสูงองศาเจาะเกราะหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ มันมีโอกาสฉลับเหมือนกัน เข้าอยู่แต่ฉลับสมมติเอียงเงี้ยนะมันเอียงลงเห็นไหมมันมันลาดเอียงลงอ่ะ ถ้าเราเวลาเราเจอเราอยู่เนี้ยเนี่ยเห็นไหมแดงหมดเลย ถ้าเขาเงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยว่าไปอย่างเข้าแน่นอน แต่ถ้าเราเจอเขาแบบอย่างเงี้ยเอียงลงเงี้ยโอกาสฉลับสูง ควรจะเลือกยิงแค่ตำแหน่งนี้ครับตรงนี้ตรงป้อมปืนครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ